ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ FC ที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีการ เปลี่ยนรถนะครับผม คลิปนี้ก็จะพามาพี่ๆ FC มาเปลี่ยนรถ เจ้า Fortuner คันนี้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่า จะต้องเอาไปปรับสภาพครับ จะต้องเอาไปปรับสภาพกันเลยนัดเปลี่ยนรถวันนี้ตอนเช้าครับ แต่ก็น่าจะเป็น Fortuner เหมือนเดิมแหละครับ แต่ตอนนี้รถยังไม่มา ผมมาเตรียมรถรอแล้ว นี่ครับ เช้าวันนี้เย็นๆนะครับผม อากาศเย็น นี่ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้ก็เตรียมรถรอครับ รออีกคันหนึ่งคันใหม่ที่กำลังจะมา ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรา รอคันใหม่มาก่อนเนาะ ครับ ครับแล้วนี่ก็มาแล้วครับ รถคันใหม่ครับ Fortuner ครับผม แต่ว่าเป็น Fortuner สีขาวครับคัน สภาพสวย คันก่อนเป็นสีดำครับ นี่ ขาวครับผมขาวมุก ทุกอย่างเหมือนเดิมครับเปลี่ยนแค่สีเฉยครับ ชมภายในกัน อ๋อมีกาแฟด้วยครับ นี่ครับ ปรับเบาะไฟฟ้าครับ8ทิศทาง เอาแต่คันนี้ ไม้น้อยกว่านิดหนึ่งครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับผม เหมือนเดิม เบาะสีเดียวกัน สวยครับสวย มีแถม Easy Pass โอ้ไม่ใช่ อันนี้เป็นของติดรถอยู่แล้วครับ ยังไม่รู้ว่าคันนั้นอีกกี่วันจะเสร็จครับเราจะต้อง ใช้คันนี้ไปก่อนครับทุกวันทุกวันจะต้อง ใช้คันนี้แทน นี่ครับ สภาพโดยรวม รอบนอกก็สวยอยู่ครับ อ๋อมีรอยนิดหนึ่ง รอยถลอก แต่ว่าคันนั้นมีรอยเยอะแยะเลยครับรอยรอบคัน ขับดีอยู่ครับ Fortuner คันใหญ่แต่ว่าขับดีครับ เติมน้ำมัน 2,000 ครับ เต็มถัง 2,000 ขับได้ประมาณ690 กิโลครับ ถือโอกาสรีวิวไปเลยเครื่อง 2,800 ครับคันนี้ เบาะ3แถวครับ 1 2เบาะแถวหลังพับได้ครับ ประจำวันผมก็ไม่มีอะไรมากครับตื่นเช้ามาก็ เช็ครถครับ แล้วก็เตรียมรถ ออกมารอ รับเจ้านายครับ นี่ครับ มีเจลแอลกอฮอล์ สวยอยู่ครับสีสวย โอ้หลังคา สะอาด นี่ครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับก็คันก่อน แค่สีครับคันก่อนเป็นสีดำคันนี้เป็นสีขาวครับ โอเคครับอันนี้ก็ เป็นรถคันที่ผมจะต้องใช้แล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ พาเพื่อนๆมาดูรถ คันที่เอามาเปลี่ยนเฉยๆครับ ไงคลิปนี้ก็ขอ จบไว้ก็เจ้าคันนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อน โอเคครับ ช่วงนี้ เชื้อโรคก็ยังไม่หายเลยครับผมฝากดูแล ตัวเองดีๆนะครับ FC ทุกท่าน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม